ผมแต่งแหน่เพิ่นว่า ไอ้ผมแต่งขายให้บริษัทกินแหน่อย่าแต่งก่อนลำแข่งผมเถาะเพิ่นว่าแม่ก็เลยหยุดแต่ง คันหิวกะ มันค่ำแล้วเด้ลูก
บ่
เออคือเมาก่อนลำหลายก็เลยบ่อยากอีหยังคือแม่นี่บ่
เที่ยวโซ
ขอบอกมนุษย์ทุกคนละไม่ต้องสับสนกับโลกเลยนะ ขอให้ตั้งจิตภาวนาทุกอย่างนั้นนาเดี๋ยวมันจะดีเองทุกคนต้องกลัวความตายโรคอันตรายโควิดนี่นาทั่วโลกลือกันฮือฮาโรคโควิดเข้ามาต้องพังต้องพังต้องถูกยับยั้งการทำมาหากิน ทุกคนต้องพากันดีน ทุกคนต้องพากันดีนทำมาหากินบ่ได้หยุดได้หย่อนโลกโควิดมันเข้ามาฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนเอ้ยฮ้อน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 อยากเอาขอนเป็นใส่หัว ใครๆก็กลัวความตายเมืองนอกเมืองในกลัวตายทุกคน โลกเกิดเร็วไวสัปดนโอ้ยทุกทุกคนต้องกลัวความตายโรคอันตรายระวังระวัง ระวังระวังเอาไว้มีจามมีไอมีไข้นิดหน่อย นิดหน่อยโอ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยอาการจังสันมันก็ติดเรียบร้อยตายจ่อยถ้าบ่ระวังเทนนาเทนนานวลนวลนา ละนานวลนวลนาเฝ้าไปหาหมอสะเด้อทาน ลูกน้องม่วนแขนก็ล่ำเข่าก็บ่อยาก ผู้สอนหมากก็บ่เขียว <laughs> ผู้สอนก็แต่งติล่ะ แต่งให้ลูกน้องลูกน้องมาเอาโดยเฉพาะก็แต่งให้เทิงเตยเทิงรองเทิงสั่นเทิงยาว เขียนเอาเขียนเอาแล้วก็ไปล่ำ โลกไม่ฮือห่างสิสางมันโหลด ผู้สอนกับเขาบ่อยากผู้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 เรียนกับเขาบ่อยาก นี่ล่ะเขาจังว่าใจสู้สู้เอาลูกหลาเอ้ย สู้เอาสู้เอาเพื่อภายภาคหน้าพุ่นน่ะแม่จักสิไป สวรรค์สันใดดอก เทื่อลูกสิดัง แต่ว่าตอนแม่ยังก็ให้ฟ้าวจื่อฟ้าวจำเอาแม่บอกแม่สอน บ่มีผู้ใดสิมาดีให้เฮาดอกเฮาน่ะดีเอาเองเฮา ตะกี้แม่น่ะบอกเขาดูถูกแม่น่ะโอ้ยหูจนหนา ตาจนมัว แม่ขี่แต่ควายเลี้ยงอยู่ทงอยู่กันแทบล่ำว้าวว้าวว้าว ผูกควายไว้ก็ขึ้นต้นไม้ลำละมัน คนกายไปให้ไปหน้าก็ก็จอบฟัง ม่วน เบิ่งหมอลำใหญ่พุ่นเพิ่นว่า มันซ่อนรถสิสิมาจ้างเพิ่นจนบ่มีบ่อนจอดเนาะรถสิบล้อแล่นหาอยู่พุ่นเขาก็ว่าจั่งซี้แหล้ว แนวหมอลำบ่ทันเป็นเขาก็ว่าน่ะเนาะคนมันก็มี การต้องติมันก็จั่งค่อยมีมกมีใจ หาสิให้บ่ม่วนปานใดก็ให้ถ้าเขาว่าม่วนม่วนม่วนโอ๊ยมันก็เลิงติบัด ม่วนนั่นมันบ่ได้เกี่ยวอยู่กับเสียงดอก มันเกี่ยวอยู่กับ จังหวะจะโคนเราให้มันขาด ทำให้มันขาดเล่นเสียงให้มันเป็นลูกเล่นลูกลีลาเราให้มันประกอบ ผู้ลางคนเสียงดีลีลาบ่ประกอบก็บ่ม่วน ม่วนอยู่มันหั้นบ่ซื่น เตะมันซ้ายเตะมันขวามันยังดาก สิไปยืนลำซื่อว่ามันแม่สาวโอ๊ย ม่วนอยู่ อยากนอนหนีก่อนเขาก็ว่าโลดแนว
มาอยู่ถึงอย่างนอนมัน
เออ แม่ใหญ่ทองแปนหมอลำอิหยังตลกปานหมอลำหมู่เขาจั่งว่านี่ เขาว่าแม่ ตลกกับพ่อใหญ่แดงคู่กัน
ครับ
ม่วนคือหยัง มามื้อนี้ข้อยก็อยากได้เทิงหมอลำหมอแคนแม่ว่านะออนซอนพ่อใหญ่แดง ซอนสิเอาเพิ่นนั่นแหล้วเหี่ยวเอาก็ดอกเพิ่นว่า เหี่ยวก็แปลงกินบ่เป็นเพิ่นบอก เห็นบ่ส้มปลาจอมก็ยังซอยผักชีไข่ใส่ซอยมะเขือใส่ข้าวคั่วใส่ หัวหอมใส่ อันนี้ไปซื้อยางสติ๊กที่มาขันกันมันแขนเศร้าเหงาก็จังบายบ่เป็นบักประกอบแม่ก็เขาก็หัวเด้เว้าใส่เขาก็หัวเด้ อันนี้ลูกก็เฮ็ดบ่ทันได้ดอกเพราะว่าลูกบ่ทันแก่สนาม ลูกแก่สนามมันก็สิค่อยพลิกค่อยผันมาเองดอกแต่ว่าแม่บอกไว้ก็คือให้มีความพยายาม อย่าท้อถอย ท้ออยู่แต่อย่าถอยมันมันท้อมาเมื่อยแห้งๆก็นั่งหันใจมื้อหนึ่งสามเทื่อซั่นตั่วแม่ จะคักบ่คักแต่กี้แม่นั่นพอเด็กน้อยบ่ให้ลำได้มันอยากไล่ แม่ก็บักลูกชายหลาแม่น้อยๆแม่ก็เอาขี้ข้อพุ่นลงไปฝากโพนแต่กี้มีโพน สาดไปปูพร้อมให้ลูกคานแม่ก็ลำเออเออมันลำแฮงบ่ได้อยู่เรือนนะ
ครับ
มันได้ยิน มันได้ยินมันก็มาด่า มันได้ยินเสียงวันๆมันก็นำไปมันลี่หอนอยู่นี่บ่หมาตัวนี้
ยังนั่งมาอยู่ดิ
โอ้ย นำไปด่าคือเก่า เขาไปด่าแล้วก็แบกลูกลงมาแม่ ยามมื้อเช้าเฝ้ามาเข้าเงือดๆแงดๆแม่ มันสิอยู่ซื่อๆยังเงือๆแงดๆนั่นน่ะอยากไล่มันก็ว่าจั่งซี้โอ้คือบ่มีความสุขแท้เนาะวะ พอดีมันตาย โอ้ยมึงตายสะโพดก็มึงตายเร็วกว่านี้กูยังสิดังแต่ดนแม่ แม่ก็เว้าสิเขาก็หัว โอ้ยเจ้าลูกหลานว่าอย่างบ่ทันได้บอกน้ำลูกน้ำหลานอยู่ อยากไปล่ำใส่ หมอลำผู้ใส่เด้ อยากมา โจกหำมันดูดูเนี่ยนะ ฮะระวังเขาโจกขึ้นเนี่ยนะ
ราษฎรราษฎรนางขี่
เดี๋ยวนี้กำลังบริษัทโทรมาเมื่อวาน เขาสิไล่จี้พวกเอาก่อนลำแม่ลง YouTube เมื่อวานเราโทรมา จังไดผู้จังสร้างโทรมา แม่เพิ่นว่า เขาก็ไปไล่เบิ่งเนาะเนี่ยเขาจดลิขสิทธิ์เบิดได้ ก่อนลำแม่นะ
มันออกทั่วโลกโลกาเนาะก็สิบ่
อืม บ้านไปอัพไปเอาลง
มันเบิดเนาะ
YouTube เขาไปไล่เห็น เขาสิเล่นงานเพิ่น เขาสิบ่เล่นแต่ว่าผู้ใดมาขึ้นคู่ขึ้นบานำแม่นะพวกบ่เล่นบ่ขึ้นคู่ขึ้นบาพวกไปขโมยเอาเลยมึงเตรียมตัวไปโลดปะ ทองอันเขียนจบแล้วบ่ล่ะ อัน
ของผมนี่
เออ
เรียกแล้วครับ หาอีกก่อน
หาเบิ่งเอา หมอนี่ฮอดคอได้เลย
อยู่กับพอได้ละบาท
คอ
ใกล้สิฮอดข้อที่สิบไปแล้วครับบาท
อืม
ราษฎรราษฎร
ต้องสีหน่อยพันบุพา ผู้บ่าวคือฮอดนี่ผู้บ่าวสองคนนี่
ราษฎร
คันเรามาบ่จะบ่ทนเบิ่งปากเราเราเว้า เราเว้าเป็นกันยัง ลูกศิษย์มาแต่ไสครับอีแม่ มาแต่ อำเภอม่วง มันมาแต่อำเภอม่วงมันก็ได้บักม่วงมาฝากแม่หลาย
ที่ได้บักม่วง
คุณคุณทุ่งบักม่วง ว่าตัวอยู่อำเภอม่วงก็บักม่วงมาฝากแม่ว่าซั่นนะ อำเภอม่วงบ้านอิหยังก่อหำ
บ้านน้องรัก
มันนะมันน้องรักกับมันนั่งไงครับ
เอาบ้านน้องหลัก บ้านน้องหลัก บ้านโตซั่นบ่
บ้าน
นี่บ้านน้องรักนี่บ้านผมนี่ผมบ้านนั่นใหญ่ๆนี่บ้านน้องรัก
โอ้บ้านน้องรักบ้านนาย ตะกี้ผู้บ่าวแม่ก็ไปอยู่บ้านน้องหลักหั่นแหละ ผู้บ่าวที่แรกแหกมันตำอิดตำออแตกเนื้อสาวดังเปี้ยเปี้ยเนี่ย
บ้านน้องรัก
เออบ้านน้องหลัก ไปอยู่บ้านน้องหลักตัวพ่านเกิดดอก เดี๋ยวนี้เขาก็เกษียณแล้วเขาเป็นครูแล้ว แต่ก็เกษียณ เกษียณจังโทรมาหากันเทื่อเดียวตั้งแต่พุ่นเท่าพี่แม่อายุสิบแปดปี
แต่พูดเท่าดีบ่ครับ
เออ บ้านบ้านแม่ดังขึ้นแล้วก็ได้โทร จำได้บ่ ครูผมเป็นครูใดๆผมเป็นครูประยุทธ์ผมเกษียณพร้อมอะป๊าดตุกเกษียณจังโทรมาบอกห้าต่ำแม่ก็เลยว่า แต่บ่ทันเกษียณก็บ่โทรมาบอกอ่ะ จังก็เห็นจังค่อยฮู้แต่ก็บ่เห็นกันดอกแต่เพียงแต่โทร เราได้เบอร์โทรมานะว่าอันตอนแม่ดังขึ้นอย่างเงี้ยนะเราก็ได้ได้เบอร์โทร เราก็จื้อได้บัด ชื่อนี่จังไดกับผู้สาวเก่ากูก็คักเพิ่นว่า ชื่อแปนแต่แต่เราอันแต่แต่ใส่อันคุยกันเพิ่นใส่ปานี่
ตัวป่านนี้
เออบัดเราก็ฮู้แล้วเรามาบวชเฮียนอยู่นี่เนาะ เราก็ฮู้ว่าแม่ชื่อแปนชื่อเด่นนะ แปนนี่จังได๋กับปานี่ล่ะคักๆเราว่าได้โทรลองเบิ่งนะจำได้บ่ผมครูประยูรว่า ครูประยูรใส่เนาะบัดก็ลงติเนาะตั้งว่าสี่สิบกว่าปี
ตายแล้วบ่อาม รู้จักบ่ครูประยูร
นี่แหละมาสอนอยู่มันน่าเจริญเนี่ย น่าเจริญอำเภอเดชนี่ แล้วเรา ฮะ
ขอเงินในสองร้อย
โอ้ยลูกละ เงินอยู่ไสมาหาเบิ่งมีบ่ ก็ไปขอน้ำพออดพออดแห่งหลายไปไปลงไป
อืม
ขอน้ำขอน้ำพออดร้อยหนึ่งเด้อ
เออแม่ให้ลูกร้อยหนึ่งขอพ่อร้อยหนึ่ง
เออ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 
ถ้าพ่อบ่ให้ละแม่ให้ลูกสองร้อย
พ่อบ่ให้เดี๋ยวแม่จะไปดมดากพ่อดอก
เออถ้าพ่อบ่ให้แม่ให้ลูกสองร้อยเด้อ
เออ
ฮะ
เอาละเนาะบักละเอาซ้ำนี่ละมันยาว มันยาวมันเหยิดไว้เปิดผมใหม่ความเบาก็แห้งไหล